ครั้งหนึ่งมีคุณยายอยู่ในบ้านปลายนา ได้ข่าวยักษ์ร้ายจะมา จับเด็กไปทำไรไถนายายไม่รอช้ารีบท่องคาถา นะโมตัสสะ ไล่ยักษ์ออกจากหมู่บ้านเรา ก้อนอึ ได้ยินอยากช่วยคุณยาย เรียกเรา เพื่อนฝูงรวมกันสู้ตาย ปลาดุก จอมโหดนกแสกจิกเจ็บ แมงปองต่อยแสบพยาตะขาบกัดปวด พอถึงบ้านยักษ์เจอยักษ์หลับสนิท ตาขาบกัดยิกแมงปองต่อยหลังปลาดุกงับปากนกจิกหัวพังยักษ์ตกใจตื่นลื่นนี่ว่าคำมัม ยักษ์ร้องจากวิ่งหนีไปไกลไม่คิดกลับมาอีกเลยจนตายยายยิ้มดีใจเด็กทุกคนปลอดภัยขอบคุณอือน้อยกับเพื่อนฝูงทั้งหลายนะโมตัสสะยักษ์มาทำไมนะ ทุติยัมปินะโมตัสสะนั่นมาอีกแล้วนะ ตาติยัมปินะโมตัสสะนั่นแน่ยังมาอีกนะ ไปไปอย่าหาทำอย่าก่อกรรมจำขึ้นใจสาธุสาธุ